แน่นอนนะว่า Nintendo Switch Pro ไม่มาแล้วนะครับ เท่าที่ดูข่าวจากกระแสตอนนี้ความเป็นไปได้ในการจะเกิด Nintendo Switch Pro เนี่ยยากมากนะครับ แล้วก็ถ้าใครได้ดูก็จะเห็นภาพหลุดนะของ Nintendo Switch โอ แอล อี ดี ลาย Zelda นะครับ ซึ่งน่าจะปิดเกมแล้วแหละ <laughs> Switch Pro น่าจะไปแล้วนะ ในวิดีโอเนี้ยลุงแมวก็เลยอยากจะมาคุยนะครับ ชวนคุยถึง เจ็ด ฟีเจอร์สำคัญนะครับของ Nintendo Switch สอง ที่ช่องเอ่อ Zone of Tech นะ ซึ่งเป็นช่องที่ลุงแมวรู้สึกว่าเขาใหญ่มากนะครับ แล้วก็น่าเชื่อถือประมาณหนึ่งเลยนะ หนึ่งจุดสามแปด million นะครับ มีคนติดตามอยู่ หนึ่งจุดสามแปด ล้านคนนะครับ คาดการณ์นะรวบรวมจากข่าวลือต่างๆนะครับ แล้วก็หลักฐานต่างๆด้วยนะ มาคุยว่า Nintendo Switch สอง เนี่ยมันน่าจะเป็นยังไงนะครับ แต่ก็แน่นอนว่านี่ไม่ใช่ข่าว Official นะครับ แล้วก็เออมันก็เป็นแค่ข่าวลือนะ ไม่ได้มีการยืนยันนะครับ ก็ฟังหูไว้หูสนุกสนุกนะ ในฐานะคนติดตามข่าวเครื่องเกม tech ต่างๆ ว่ามันน่าจะประมาณไหนก็คาดการณ์กันเพลินๆ Nintendo Switch สอง เนี่ยจะมาพร้อมกับตัว ดี แอล เอส เอส นะ เป็นคล้ายๆกับเทคโนโลยีช่วยประมวลผลนะครับ ซึ่งมันดียังไงนะ ความเจ๋งของมันเนี่ย มันสามารถจะทำให้ อันนี้ลุงแมวพูดแบบคนไม่ได้รู้รายละเอียดมากนะ แต่ว่าอันนี้เล่าแบบภาษาทั่วๆไปแล้วกันนะ สมมติเกมปกติอะถ้าเกิดเราอยากจะได้ความละเอียดที่ สี่ เค ใช่ไหม ก็ต้อง render สี่ เค ใช่ไหมครับ มันถึงจะเกิดความคมชัดแบบ สี่ เค บนจอของเราเนาะ แต่ว่าด้วย ดี แอล เอส เอส เนี่ย มันทำให้การ render สมมุติว่าแค่ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี นะครับผม แต่ว่าสามารถ upscale ขึ้นมานะให้เป็น สี่ เค ได้ ก็คือ render ไม่ต้องเยอะนะ แล้วก็ใช้เทคโนโลยี ดี แอล เอส เอส เนี่ย upscale ขึ้นมานะครับ ก็ทำให้ภาพเนี่ยคมชัดดูดีนะครับ แล้วก็ดูด้วยสายตาเนี่ย อาจจะรู้สึกต่างกันไม่มากนะ ระหว่าง upscale นะครับ โดยใช้ ดี แอล เอส เอส สองจุดสอง เนี่ยนะ กับตัว render จริงๆ นะครับ นั่นก็เลยทำให้เครื่อง Nintendo Switch สอง เนี่ย ซึ่งเป็นเครื่องที่แน่นอนเครื่องพกพาแล้วก็เครื่องไฮบริดเนี่ยนะ ก็จะสามารถประมวลผลแบบ สี่ เค ได้ด้วยนะครับ อ่า อันนี้คือข้อที่หนึ่งเนาะ แล้วข้อที่สองเนี่ยก็คือเขาคาดการณ์ว่าน่าจะมี Ray Tracing นะ มีความเป็นไปได้นะครับผมที่ Ray Tracing เนี่ยจะมาด้วยนะครับในตัว Nintendo Switch แต่ก็ ยังมีความสงสัยนะว่าตัว Ray Tracing เนี่ยมันจะ มีประโยชน์แค่ไหนกับตัวเกม Switch นะ ซึ่งที่ผ่านมาเรายังไม่มีทางรู้นะครับ เพราะว่าเกมส่วนใหญ่ของ Switch มันก็ยังไม่ได้มี Ray Tracing ถูกไหม เพราะว่ากราฟิกเนี่ยมันไม่ได้ realistic มากนะ แต่ท่านผู้ชมลองคิดดูนะครับว่าถ้าในอนาคตอ่ะ เครื่องของ Nintendo Switch Nintendo Switch สอง เนี่ยมันมีความแรงมากเพียงพอนะ มันจะสามารถเอาเกมที่เป็น Third Party นะครับ เกมอื่นๆเนี่ยมาเล่นบน Switch ได้ด้วยนะ พลังนะ more powerful นะครับ หก เท่านะ มากกว่าตัว Nintendo Switch เดิมนะครับ เพราะว่าเขาจะใช้ชิปที่ชื่อว่า Tegra สองสามเก้า อันนี้รู้มาไม่มีความรู้เรื่องเทคโนโลยีนะ อันนี้ก็บอกไว้นะครับ ใครที่มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับชิปใน แท็บเล็ตในมือถือก็เล่ามาให้ฟังหน่อยนะว่ามันแรงแค่ไหนมันดียังไงนะครับผม แล้วก็ตัว Nintendo Switch สอง นะครับ เมื่อเรา dock นะเอาเสียบกับตัวฐานมานะครับ เพื่อต่อออกทีวีเนี่ย มันจะมีความแรงนะอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า teraflop นะครับเอ่อ PlayStation ห้า นะครับผมมีความแรงอยู่ที่ สิบจุดสาม teraflops นะ ถ้าเกิดเราเทียบกับตัว Switch สอง ซึ่งมีความแรงแค่ สองจุดห้า teraflops เนี่ย ก็เทียบกันไม่ได้เลยนะ อันนี้คือเสียบดอกแล้วนะครับผม แต่ถ้าเปรียบเทียบกับ PlayStation สี่ นะครับผม ซึ่งมีความแรงเนี่ย หนึ่งจุดแปดสี่ teraflops นะ Switch สอง นะครับ ที่มีความแรง สองจุดห้า teraflops เนี่ย ก็ไม่ได้ดูแย่เลยใช่ไหม นั่นหมายความว่าจะสามารถรันเกม PlayStation สี่ ได้นะ โอ้โห ลองจินตนาการว่ามีเกมอีกเยอะมากเลยนะ ที่ไม่ต้องแบบลดสเปคมาเยอะนะครับ เพื่อเล่นแบบพกพาได้ โอ้ นี่น่าสนใจมากนะ แต่ว่าแน่นอน สองจุดห้า เนี่ย มันก็ไม่ได้แรงสุดๆนะ มันไม่ได้แรงถึงขนาดเอ่อ PlayStation สี่ Pro นะ เดี๋ยว นี่ไง PlayStation สี่ Pro เนี่ยอยู่ที่ สี่จุดสอง teraflops นะครับ คือก็ยังยืนยันความคิดแบบ Nintendo อยู่นะ ก็คือว่าไม่เน้นเครื่องแรงมากนะครับ เน้นเครื่องที่สะดวกราคาประหยัดนะ แล้วก็เล่นเกมได้กราฟิกอาจจะไม่สุดมาก ถ้าเล่นเกมเยอะนะครับ ก็ต้องใส่แว่นแบบนี้ นั่นก็คือแว่น Ophtus นั่นเอง ซึ่งตอนนี้นะครับแว่น Ophtus นะเขาได้เปิด สาม สาขาใหม่บนสถานี บี ที เอส เลยนะครับ ศาลาแดง อโศก แล้วก็หมอชิด ถ้าใครอยากจะแบบว่าไปแบบจุกๆ เต็มๆ แน่นๆ นะครับ เขาบอกว่าให้ไปขาใหญ่ที่สยามซอย ห้า นะครับ ช่วงเปิดร้านใหม่เนี่ยมีอะไรอร่อยๆให้ กินฟรีนะกินฟรีนะครับ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันนะครับ มีแว่นให้ทดลองหลากหลายรุ่นเลยนะครับ ผมมาทดลองทุบแว่นด้วยนะ ทุบแว่นนะครับ ดูซิว่าแว่น Ophtus เนี่ยมันแข็งแกร่ง ทุกเคสนะ ทุกเคสวัดสายตานะครับ กับนักทัศนมาตรนะ ด้วยระบบที่เขาเรียกว่า Remote Eye Test นะครับ สาขา บี ที เอส จะมีเครื่องสแกนใบหน้าด้วยระบบ เอ ไอ นะ อยู่ต่างจังหวัดแบบลุงแมวนะครับ และอยากจะซื้อออนไลน์เนี่ยก็สามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอได้นะลุงแมวใส่ลิงก์ไว้แล้วนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปใส่โค้ดแมวนูนะครับ ก็จะได้ลด หนึ่งร้อย บาทนะครับ ใช้โค้ดด้วยนะครับ ก็จะได้สนับสนุนลุงแมวต่อๆไปนะ ลองคิดว่าถ้าตอนนี้นะครับ Switch สอง เนี่ย มีความแรง สองจุดห้า teraflops อย่างที่ว่าจริงๆ แรงกว่า PlayStation สี่ นั่นก็หมายความว่าเกมจริงๆ ในปัจจุบันนี้นะแทบจะทั้งหมดอ่ะ ก็ยังสามารถรันบน Switch ได้ โอ้โห เพราะว่าอะไรใช่ไหม เพราะว่าเกมที่จะเป็นเกมที่เล่นบน PlayStation ห้า หรือว่า exclusively บน Xbox Series X เนี่ย มันไม่ได้เยอะมากนะครับผม คือเกมที่มันเป็น Exclusive จริงๆ ตอนนี้มันก็มี มีน้อยนะ และเกมส่วนใหญ่เนี่ยก็ยังลงแบบเป็น cross gen อยู่นะ นั่นมีความหมายว่ายังไง นั่นมีความหมายว่าถ้าเราคิดตามนี้นะ เกมอะไรที่เล่นบน PlayStation สี่ ได้นะครับ ก็สามารถเล่นได้ดีกว่าด้วยนะ บน Switch สอง ได้นะ ถ้าเรามองกันในแง่ฮาร์ดแวร์เฉยๆหมายความว่าคุณจะสามารถเล่น God of War Ragnarok ได้ คุณจะสามารถเล่น Horizon Forbidden West อันนี้หมายถึงในเชิงสเปคกันนะ ได้ด้วยนะ มันไปได้ขนาดนั้น ซึ่งโห ลองคิดดูนะครับ ถ้าอย่างเงี้ย Red Dead Redemption จี ที เอ เกมยอดนิยมต่างๆนะครับ ใน Generation ลุงแมวไม่อยากใช้คำว่า Generation ใหม่นะลุงแมวคิดว่ายังเป็น Generation นี้เนี่ยก็ยังได้อยู่นะครับยังมาได้อยู่คิดดูมันเด็ดแค่ไหนนะตัว Microsoft กับ Sony เนี่ยเขามี พึ่มพำกันใช่ไหมเรื่อง Exclusive ของ Call of Duty นะครับแล้วก็เอ่อ Microsoft หรือ Xbox เนี่ยเขาก็ออกมาบอกโอเคงั้นจะให้ Call of Duty เนี่ยสัญญาว่าจะลงเป็นแบบ Multi Platform หรือว่าไปลงแบบบน PlayStation เนี่ยอย่างน้อยอีกสิบปีนะครับแต่ว่าที่น่าสนใจคือดีลนี้เนี่ยเขาไม่ได้ดีลเฉพาะตัว Sony นะแต่เขาดีลกับตัว Nintendo ด้วยนะครับนั่นหมายความว่าในอนาคตอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้าเราจะมี Call of Duty เล่นแบบ Switch ได้ด้วยนะคาดการณ์ว่าเครื่อง Switch สอง เนี่ยมันไม่ใช่แค่การอัปเกรดสเปคอย่างเดียวนะแต่ว่าน่าจะต้องมีอะไรใหม่ๆด้วยนะครับแล้วเขาก็ quote คำให้สัมภาษณ์นะครับของคุณมิยาโมโตะนะที่พูดว่าจุดแข็งของ Nintendo เนี่ยคือการสร้างเกมใหม่ๆนะครับด้วยฮาร์ดแวร์ใหม่ๆเสนอนะครับวิธีการเล่นเกมใหม่ๆเกมใหม่ๆนะที่ฮาร์ดแวร์ในปัจจุบันนะครับเครื่องในปัจจุบันเนี่ยยังทำไม่ได้ซึ่งคอนเซปต์ของ Nintendo ทั้งที่ผ่านมาทั้งหมดอะก็เป็นอย่างนี้จริงๆนะคือมันไม่ได้มีความแบบเป็นเครื่องซ้ำกันนะคือในแต่ละ generation น่ะมันก็จะมี character ที่เพิ่มเข้ามาโอเคมันอาจจะมีว่า ดี เอส มาเป็น สาม ดี เอส ใช่ไหมแต่มันก็มีฟีเจอร์ที่เหมือนกับเป็นฟีเจอร์เด่นที่แตกต่างกันแล้วก็นำมาซึ่งวิธีการเล่นเกมที่แตกต่างกันนะ Wii นะครับกับ Wii U อ่ะมันก็คนละ Wii นะมันคนละความรู้สึกการใช้งานเลยนะอ่าน่าสนใจว่าตัว Nintendo Switch สอง เนี่ยมันจะเป็นยังไงมันจะเป็นแบบไหนนะครับอะไรที่เขาบอกว่ามันจะเป็นประสบการณ์ใหม่ๆที่เราจะได้รับจากเครื่องใหม่ที่ Nintendo Switch เนี่ยไม่เคยทำได้แล้วก็เรื่อง backward compatibility นะซึ่งเรื่องนี้สำคัญมากสำหรับลุงแมวนะเพราะลุงแมวก็ซื้อไว้ทั้งตัวดิจิตอลนะครับแล้วก็ซื้อไว้ทั้งตัวตลับนะก็ กลัวนะมีความกังวลเหมือนกันเขาก็ได้มีการให้สัมภาษณ์ไว้เหมือนกันนะครับเขาก็บอกว่าปัจจุบันแล้วเนี่ยไอการพัฒนา ซอฟต์แวร์นะครับการพัฒนาเกมเนี่ยมันเป็นระบบมากขึ้นนะมันมีมาตรฐานมากขึ้นนะครับง่ายกว่าเดิมนะครับง่ายกว่าสมัยก่อนที่สร้างโปรแกรมขึ้นมาอีกอันนึงเนี่ยเพื่อให้เครื่องใหม่สามารถรันเกมเก่าๆได้ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเดาเอาเองนะเดาเอานะครับว่า ถ้าอย่างเงี้ย Switch สองเนี่ยก็น่าจะเล่น Nintendo Switch ปัจจุบันได้นะครับแต่ก็ยังมีความสงสัยนะว่าจะเล่นได้แบบดิจิตอลเท่านั้นหรือเปล่าถ้าเกิด Cartridge นะถ้าเกิดตลับของ Switch สองเนี่ยไม่เหมือน Switch ปัจจุบันนะครับก็อาจจะ เล่นไม่ได้หรือเปล่านะอาจจะต้องเล่นได้แบบดิจิตอลเท่านั้นหรือยังไงนะครับ Nintendo Switch เนี่ยจะออกเมื่อไหร่นะครับ Switch สอง สิ่งนี้ Zone of Tech อ่ะเขาเปรียบเทียบกลับไปนะถึงตัวการออกของ Nintendo Switch เองนะครับแล้วเขาก็มาทำตารางเปรียบเทียบให้ดูนะ สองพันสิบเจ็ด นะครับ Nintendo Switch เครื่องแรกออกนะ สองพันสิบเก้า นะครับ Nintendo Switch กล่องแดงนะที่เป็นการปรับปรุงนะครับผมแบตเตอรี่นะออกพร้อมกับตัว Nintendo Switch Lite สาม ปีนะครับหลังจากนั้นนะ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับอีก สาม ปี Nintendo Switch โอ แอล อี ดี ก็ออก นั่นหมายความว่าถ้าเรานับตามนี้นะ สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม อืม Wii U นะครับมา Nintendo Switch ใช้เวลาแค่ ห้า ปีเองนะ คือ ห้า ปีรีบออกเครื่องใหม่ แต่ก็เข้าใจได้เพราะว่าตอนนั้นน่ะตัว Wii U เนี่ยไม่ประสบความสำเร็จเลยนะครับ ก็ต้องรีบหาอะไรออกมาผลักใช่ไหม ผลักดันนะให้มีเครื่องใหม่ออกมาเร็วๆนะครับผม แต่ว่ากับ Nintendo Switch ซึ่งประสบความสำเร็จมากเนี่ยเขาจะออกเครื่องใหม่หรือเปล่าในระยะเวลานี้ ซึ่งก็ยังดูเหมือนว่าขายได้เรื่อยๆนะ อันนี้ก็น่าคิดเหมือนกันนะ แต่มันก็จะมีเรื่องที่เขาเคยให้สัมภาษณ์ไว้ใช่ไหมว่า Nintendo Switch อ่ะตอนนี้ยังอยู่แค่กลาง generation นะครับ นั่นหมายความว่าถ้าจะออกตามที่เขาเคยพูดจริงๆอ่ะก็จะออกประมาณปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะ ก็อีกตั้งกี่ปีล่ะ ปีนี้ ปีนี้ สองพันยี่สิบสาม ใช่ป่ะ สยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด อีก ห้า ปีนะครับ อันนี้ก็เป็นอีก way หนึ่งนะแถวๆนั้นนะ ซึ่งรู้ไหมว่าไม่ถึงอ่ะ ความหมายของเขาเนี่ยมันน่าจะหมายถึงว่าสมมตินะ สองพันยี่สิบสาม หรือ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ Switch สอง ออกใช่ไหม มันก็ไม่ได้หมายความว่าเครื่อง Switch ปัจจุบันเนี่ยมันจะเลิกขายหรือว่าเลิกผลิตไปเลยเนาะ มันอาจจะมีตำแหน่งแห่งที่ที่แตกต่างกันนะ คิดว่ามันน่าจะยังมีการใช้ร่วมกันอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ คล้ายๆกับเครื่อง Play สี่ Play ห้า ตอนนี้คือเราเล่นบน Play ห้า ก็ได้เนาะ แต่เราจะเล่นบน Play สี่ ก็ได้นะครับ มันก็ยังทำงานร่วมกันได้ ออนไลน์ด้วยกันได้ ใช้เกมกลุ่มเดียวกันได้อยู่คล้ายๆแบบนั้นนะ ราคานะ ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีทางรู้เท่าไหร่นะครับ แต่ว่า Zone of Tech เนี่ยเขาก็ใส่ไว้คร่าวๆนะ เป็นไปได้ไหมนะ เพราะว่าในปัจจุบัน Switch Lite เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ ถ้าบ้านเราก็ประมาณ หกพัน ก็ก็ realistic นะ ราคาประมาณนี้นะครับ Switch อันแรก Original เนี่ยอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะ ก็ประมาณ แปดเก้าพัน ซึ่งบ้านเราก็ราคานั้นนะ ก็ตรงเป๊ะเลยนะครับ Switch โอ แอล อี ดี ปัจจุบันก็ใกล้เคียงกับราคาเมืองนอกนะ สามร้อย รู้ไหมถ้าเราจำไม่ผิด สามร้อยห้าสิบ เหรียญใช่ไหมใช่ไหมถ้าลุงแมวจำไม่ผิดนะครับ เขาเล็งว่า Switch สอง เนี่ย ซึ่ง performance ดีกว่านะ อาจจะเปิดตัวที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ ก็ถือว่าราคาโอเคนะครับผม แล้วก็ในช่วงแรกเนาะ แล้วเดี๋ยวมันค่อยๆลดราคาลง ลดราคาลง แล้วก็แน่นอนว่าช่วงแรกที่ Switch สอง เปิดก็ต้องมีกลุ่มคนกลุ่มใหญ่เหมือนกันนะครับ ที่ไปซื้อ Switch อันแรกแทนนะ Switch Original แทน ย้ำอีกทีว่านี่เป็นข่าวลือนะ เป็นการคาดการณ์นะครับของ Zone of Tech ที่เขารวบรวมมาจากข่าวลือต่างๆนะ แล้วก็บทสัมภาษณ์ต่างๆนะครับ ในช่วงเวลาที่ผ่านมา ท่านผู้ชมคิดยังไงกับเรื่องนี้นะครับ ก็แบ่งปันความคิดเห็นกันมาได้นะครับผม ก็ปีใหม่แล้วนะ ค่อยๆฮึบขึ้นมา ฮึบขึ้นมานะ กินกาแฟฮึบขึ้นมากันนะครับ มามีปีที่ดีไปด้วยกันนะครับผม ลุงแมวก็ยังพูดตะกุกตะกักอยู่เลย ไม่พร้อมกลับมาทำงานเหมือนกัน <laughs> เจอกันใหม่วิดีโอถัดไปนะครับ สวัสดีครับผม